ถังสุดท้ายแล้ววันนี้ถังที่ห้า ห้าไร่ ใบหยกกลับหัวขึ้นมาหน่อย โอเค ได้ถังนึง อ่ะ กลับหัวดูหน้า ปุ๋ยถุงถุง โชว์หน่อยค่ะ อันนี้พาไปดูที่หว่าน หว่านไปแล้วก็กลับมาเนี่ย ว่าเม็ดมันก็ละลายไว เม็ดเขาละลายไว อันนี้หว่านขึ้นมาบนคันนา เม็ดขาวๆนี่ละลายแล้วค่ะ ละลายแล้วค่ะ ดูว่า ที่มันเหลืองนี่เพราะว่า ใบหญ้าจริงๆ ค่ะ เรามาเจอกันช้าไปนิดนึง เดี๋ยวต้องได้ผลแน่รุ่นหน้าเจอกันเต็มสูตรค่ะ สี่มีนา สองห้าหกห้า